สวัสดีครับน้องๆ ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวก่อนเลย พี่ชื่อพี่ไว้นะครับ พี่เป็น ที ยู แปดสาม ตอนนี้อยู่ม ห้า ห้อง เก้าสี่หนึ่ง วิทย์ประยุกต์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ปิดโควิดที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกแบบว้างๆ รู้สึกหมด energy กันบ้างไหมครับ พี่ก็เป็นครับผม มันแบบมันเป็นทุกคนเนาะช่วงนี้ แต่ยังไงก็ตามเนาะ เราก็ต้อง strong เกิดมาในยุคนี้ เราก็ต้องสู้ๆ แล้วก็ผ่านไปให้ได้ครับ แล้วก็มาเจอกันที่เตรียมอุดมนะครับ เอาล่ะ เข้าเรื่อง วันนี้พี่จะมาแนะนำ แปด เคล็ดลับสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ โดยที่พี่จะแบ่งเคล็ดลับเนี่ยออกเป็น สอง part ด้วยกัน ก็คือ part ที่น้องควรจะทำก่อนวันสอบ และ part ที่น้องควรจะทำในวันสอบครับ ไม่รอช้าไปดูกันเลย part ก่อนวันสอบ ข้อที่หนึ่ง ทำโจทย์เยอะๆ เรียนพิเศษด้วยจะดีมากๆครับ แต่เน้นแบ่งเวลาทำโจทย์ให้ได้เยอะที่สุด อันนี้พี่ขอเน้นเลย โจทย์จะเป็นตัวขัดเกลาให้เราได้พอเดาทางของข้อสอบออกครับ แต่ต้องเป็นโจทย์แนวของเตรียมเท่านั้นนะ ถ้าเป็นแนวอื่นอย่างเช่นแบบ โอเน็ต มหิดล กำเนิดวิทย์ อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับ พี่ขอย้ำตรงนี้เลย อันนี้สำคัญมาก เราจะไม่เสียเวลาไปตรงอื่นเนาะ โดยโจทย์เนี่ยสามารถหาซื้อได้จากพี่ๆ แต่ละปีแต่ละห้องที่ทำหนังสือขายหาเงินรับน้องนะครับ หรือไม่ก็สามารถซื้อได้จากร้านหนังสือ แต่ต้องเป็นแนวของเตรียมเท่านั้นนะ พี่อยากจะฝากน้องๆทุกคนว่าได้เกรดสี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องติดเตรียมเสมอไปนะครับ อันนี้ก็อย่าประมาท แล้วก็พี่อยากให้เราคิดงี้ครับ ยิ่งเราทำโจทย์เยอะๆ เราก็จะเจอข้อผิดเยอะๆครับ แล้วเราก็จะเรียนรู้จากข้อผิดอันนั้น เพื่อไม่ให้ไปผิดในห้องสอบอีกครับ เวลาอ่านหนังสือที่แนะนำก็จะเป็นสัก หนึ่ง ปีถึง หก เดือนกำลังดีครับ ข้อที่สองครับ แรงบันดาลใจและกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญครับ คือเวลาว่างก็อยากให้น้องๆไปดู ลองไปดูคลิปรีวิวโรงเรียน หรือว่าให้กำลังใจจากพี่ๆนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไป Open House ของเตรียมอุดมนะครับ เราจะได้รู้ว่าเตรียมอุดมเป็นยังไง ทำอะไรตรงกับที่เราชอบหรือเปล่า แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับพี่ๆ มันทำให้เรามีกำลังใจมากๆเลยครับ ข้อที่สามนะครับ หาข้อมูลเรื่องสถานที่ หรือลงไปดูสถานที่สอบจริงเลย ถ้าได้นะครับ จะได้รู้ location ประตู ตึกสอบ ที่จอดรถ ในวันจริงเนี่ยควรจะไปถึงที่นั่นสักประมาณตีสี่ครึ่งถึงตีห้า แล้วก็ถ้าไปสายเนี่ย รถจะติดมากๆ แล้วก็จะไม่มีที่จอดรถเลย ที่อันนี้พี่หมายถึงที่ Impact นะครับ ข้อที่สี่นะครับ เตรียมตัวนอนเร็ว แล้วก็ตื่นเช้า ให้สอดคล้องกับเวลาที่เราเดินทาง อันนี้ให้เราไปคำนวณกันมาเองนะครับ สักหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ครับผม มันง่วงมากๆจริงๆวันนั้นน่ะ คือแบบไม่รู้จะง่วงหรือว่าจะกดดันดี <laughs> อ่านมาดีแค่ไหน เก่งแค่ไหน วันนั้นถ้าเกิดว่าอดนอนก็ไม่ติดนะครับ พี่ขอบอกเลยว่าคนที่ติดเตรียมเนี่ย คือก็เป็นคนเก่งด้วยแหละ แต่อยากจะบอกว่าเป็นคนที่พร้อมที่สุดนะครับในวันนั้น เพราะว่ามีคนเก่งหลายคน เพื่อนๆพี่เนี่ยหลายคนไม่ติดครับ เพราะว่าวันนั้นเตรียมตัวไม่พร้อม มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นครับ พี่ก็เลยมาเตือนน้องในคลิปนี้นะครับ ไม่อยากให้น้องๆเนี่ยเสียโอกาสแบบเพื่อนๆพี่หลายๆคนนะครับ ต่อกันนะครับ ข้อห้า เตรียมดินสอ ปากกา ยางลบ เสื้อกันหนาว แล้วก็บัตรประชาชน ไม่ต้องเตรียมลิควิด แล้วก็กระเป๋าดินสอนะครับ อันนั้นเขาไม่ให้เอาเข้าไป เออ แล้วก็เตรียม ยา ยาแก้ปวดหัว ยาโรคประจำตัว เพราะว่า สถานการณ์ในตอนนั้นน่ะกดดันมากๆเลย ข้อสอบก็ยากด้วยแหละ มันเครียดมากๆเลย ขนาดพี่แบบเตรียมตัวก็ว่าพร้อมแล้วนะ เออ วันนั้นน่ะพี่ยังขากลับพี่ยังต้องกินยาแก้ปวดหัว แล้วก็นอนไปเลยอะ นอนจนถึงบ้านเลยอะ <laughs> หลับปุ๋ย <laughs> สนิท โอเคครับน้องๆ ก็จบ part ก่อนวันสอบไปแล้วนะครับ ไปดูสิ่งที่ควรทำและควรรู้ในวันสอบได้เลย ข้อที่หก ปรับ mindset ข้อสอบยาก ทำข้อง่ายก่อน ข้อที่ยากกับข้อที่คิดนานเนี่ยข้ามไปเลย แต่ก็อย่าลืมวงไว้ที่ข้อสอบหรือกระดาษคำตอบด้วย เฮ้ย แต่กระดาษคำตอบนี่อย่าลืมลบด้วยนะ <laughs> ข้อสอบที่ให้มาเนี่ยเขาจะให้มาเป็นปึกเดียวนะครับ ไม่เหมือนกับข้อสอบที่อื่นนะครับ เขาจะให้มาเป็นปึกเดียว แล้วก็ให้เราจัดการเวลาทำกันเองนะครับ ภาคเช้าเนี่ยเขาจะให้ ไทยสังคม แล้วก็เลขก่อนนะครับ แล้วก็ภาคบ่ายเนี่ยเขาจะให้วิทย์กับอังกฤษนะครับ พี่แนะนำ ภาคเช้าทำไทยสังคมก่อน ภาคบ่ายทำอังกฤษ เพราะว่าวิชาเหล่านี้จะเป็นวิชาจำเก็บคะแนนง่ายกว่านะครับ ก็เหมือนเอาคะแนนมากำก่อนนะครับ วิชาอื่นถ้าเหลือเวลาก็เอามาทำทีหลังครับ เตรียมเนี่ยจะใช้ระบบ T-score ในการเก็บคะแนนนะครับ สรุปสั้นๆของ T-score ก็คือ ข้อที่คนทำได้เยอะๆ จะได้คะแนนน้อยกว่าข้อที่คนผิดเยอะๆ เก็ตปะ <laughs> ก็คือถ้าน้องทำข้อที่คนอื่นทำได้เยอะๆเนี่ย ไม่ได้หรือว่าลืมทำเนี่ย น้องก็จะเสียคะแนน แต่ก็แบบน่าเสียดายนะ แต่ถ้าทำข้อที่คนอื่นทำไม่ได้ คะแนนน้องก็จะพุ่ง ซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันถ้าคนอื่นทำได้ แต่อย่าคิดมาก เรื่องคะแนนเนี่ย ส่วนมากถ้าเราทำไม่ได้ คนอื่นก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเราทำตามที่พี่บอกเกือบทุกข้อนะ เอาละข้อที่เจ็ดใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว <laughs> ข้อนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะ ตอนพักเที่ยงอย่าเจอกับเพื่อน จะทำให้เรากดดัน เพราะว่าเพื่อนเนี่ยลงสนามสอบกับเราด้วย เพราะฉะนั้นก็รู้ข้อสอบเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเอาข้อสอบมาเช็คกัน ถ้าเกิดว่าเราผิดเนี่ย เราจะรู้สึกเฟล แล้วตอนภาคบ่ายเนี่ย เราก็อย่าลืมว่าเรามีภาคบ่ายอยู่ ภาคบ่ายเราก็จะ ไม่ดีละ เริ่มจะไม่ดีละ ให้เราทบทวนหนังสือ กินข้าวให้อิ่ม แล้วก็เตรียมตัวสอบภาคบ่ายนะให้ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากน้องบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ว่าอย่าเพิ่งถามเรื่องข้อสอบ ให้น้องเตรียมตัวสอบภาคบ่ายให้เต็มที่นะครับ เรื่องแนะนำอาหารก็ กินอาหารที่อิ่มนะครับ กินง่ายๆ ก้างอย่าเยอะอะไรเงี้ย ทั้งตอนเช้าและตอนบ่ายเลย พี่แนะนำนะก็ที่พี่ใช้ตอนนั้นก็จะเป็นพวกไข่แบบหลายๆฟองเลยอะ แล้วก็ธัญพืช เนื้อสัตว์ เนื้อปลาได้ยิ่งดีนะ แต่เอาปลาแบบไม่มีก้างอย่างเช่นแซลมอน ที่สำคัญก็คือไม่เน้นข้าวเยอะนะครับ กินข้าวได้แหละ แต่ข้าวเนี่ยจะทำให้ง่วงนอน ถูกไหม ข้อแปด ข้อสุดท้าย อ่ะ ข้อสุดท้ายละ มั่วข้อที่ยาก ข้อที่คิดช้า ที่พี่บอกไปตอนข้อหกนะครับ ที่เราข้ามไป คือเรากลับมาทำแล้ว แต่เราทำไม่ทันน่ะ คือมั่วไปเลย อย่างน้อยถ้าโชคดีก็มั่วโดนข้อที่ได้คะแนนสูงๆจาก T-score แล้วนะ ใช่ไหมล่ะ จบกันไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าคิดยังไงกับคลิปนี้หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับข้างล่าง หรือไม่ก็ทัก IG พี่มาเลยนะครับ พี่แปะไว้ตรงนี้ มาคุยกันหรือว่ามากดไลค์รูปพี่ก็ได้นะ พี่ต้องการคนไลค์เยอะๆ <laughs> อ่า แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆในช่องด้วยล่ะ ได้ยินว่าพี่ๆชาวเตรียมคนอื่นๆ ก็จะมาช่วยติวสอบแบบฟรีๆด้วยนะ เอาล่ะ ขอให้เคล็ดลับที่พี่ให้ไปมีส่วนช่วยในการสอบเข้าเตรียมของน้องๆ ขอให้น้องโชคดี แล้วมาเจอกันที่เตรียมนะครับ บ๊ายบาย